เอ๊ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้เราอยู่บริเวณป่าเต็งรังของสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราช
โห หญ้าเต็มไปหมดเลย
ป่าเต็งรังของสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราช มีพื้นที่ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย ไร่ และนี่คือเพ็ก พืชตระกูลไผ่ซึ่งเป็นชนิดไม้พื้นล่างของป่านี้ ในแต่ละปีจะมีมวลชีวภาพเหนือพื้นดินของเพ็กปีละประมาณ สามพันสองร้อย ตัน
เราลองนำเพชรเหล่านี้ ไปทดลองปลูกเป็นพืชผักสวนครัวกันดีกว่า แต่เอ๊ะเราจะปลูกต้นอะไรดีล่ะ อืม
นึกทั่ว นึกทั่ว
นึกอะไรเรา
อืม
อืม
งง ถั่วงงถั่วงอก
ถั่วงอก
เออ
ถั่วงอก
เออ
เออฉันนึกออกแล้ว
ได้เลยอืม
เองเป็นคนโคราช
อ่า
เออเองจะต้องเอาไปทำถั่วงอก
อ่า
แล้วเองก็มาใส่ขัวหมี่โคราชบ้านเอง
ได้เลยอืม
คือจะอร่อยแท้ๆไป
ใช่ไป
ไปลองทำกัน
อืม ดีเหมือนกัน เพราะเคยได้ยินว่า ถั่วงอกที่ขายตามท้องตลาด มีสารเร่งการงอก สารที่ทำให้ถั่วงอกอวบอ้วนและกรอบ สารฟอกขาวหรือโซเดียมไฮโดรซัลไฟด์ที่ทำให้ถั่วงอกมีสีขาวดูสะอาด รวมทั้งฟอร์มาลีนที่ทำให้ถั่วงอกสดได้นาน
นี่แหละจึงเป็นเหตุผลที่อยากปลูกถั่วงอกทานเองที่บ้านเพื่อที่เราจะได้มีสุขภาพที่ดีปลอดภัยจากสารพิษไงล่ะจ๊ะ
ดีเลย ใช้เพ็กปลูกถั่วงอกก็จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองไปทำพร้อมๆกันเลยจ้าไป
อืม
อันดับแรกเราต้องไปเตรียมของก่อนนะจ๊ะ หนึ่ง ใบเพ็ก โดยตัดต้นที่มีความสูงประมาณหนึ่งเมตรเพื่อนำมาใช้ในการเพาะถั่วงอก สอง เมล็ดถั่วเขียวควรเลือกเมล็ดใหม่และสะอาดเพราะจะงอกดีกว่า สาม กล่องหรือถังที่แสงไม่สามารถทะลุผ่านได้ขนาดสิบลิตร และ สี่ ตะกร้าที่สามารถใส่ลงในถังได้ โดยมีขั้นตอนการทำดังนี้จ้า หนึ่ง ตวงถั่วเขียวประมาณสามร้อยกรัม แล้วล้างด้วยน้ำสะอาดนำไปแช่ในน้ำอุ่นประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงหรือหนึ่งคืน เพื่อกระตุ้นการงอกของเมล็ดถั่วเขียวให้งอกได้ดียิ่งขึ้นเราจะเห็นเมล็ดถั่วเขียวพองตัวเปลือกบางส่วนปลิออกนั่นหมายถึงถั่วเขียวพร้อมที่จะงอกแล้ว สอง เด็ดเพกที่ตัดมาโดยเลือกเฉพาะใบหรือยอดแล้วล้างด้วยน้ำให้สะอาด สาม ปูใบเพ็กในตะกร้าให้หนาพอประมาณ โดยไม่ให้มีช่องว่างให้เมล็ดถั่วเขียวหลุดไปได้ เอาเมล็ดถั่วเขียวโรยให้ทั่วโดยไม่ให้ถั่วเขียวซ้อนกัน แล้วเอาเพ็กทับอีกที แล้วโรยเมล็ดถั่วเขียวอีกชั้น ทำทั้งหมดสามชั้น ชั้นบนสุดเอาใบเพ็กปิดให้มิด แล้วรดน้ำพอเปียกแต่ไม่ต้องชุ่ม สี่ หาวัสดุรองที่พื้นกล่อง เพื่อไม่ให้ก้นตะกร้าติดพื้น เพราะถ้าหากแช่อยู่ในน้ำจะทำให้ถั่วงอกเน่าได้ แล้ววางตะกร้าไว้ในกล่อง ปิดฝาให้สนิท นำตะกร้าเพาะเมล็ดถั่วเขียวออกมาล้างวันละสองครั้งในตอนเช้าและเย็น พร้อมทั้งเทน้ำในกล่องทิ้ง แล้วนำตะกร้ากลับเข้าไปไว้ในกล่องเหมือนเดิม ปิดฝาให้สนิท ทำเช่นนี้จนครบสามวัน เกือบจะได้ถั่วงอกแล้ว มาแยกถั่วงอกออกจากใบเพ็กกันเถอะ นี่ไงถั่วงอกที่สะอาด ปลอดภัยจากสารพิษ น้ำหนักของถั่วงอกที่ได้ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กรัม ส่วนใบเพ็กเก็บใส่ถุงแช่ตู้เย็น สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก สองถึงสาม รอบ เรามาทานผัดหมี่โคราชกับถั่วงอก พร้อมๆกันเลยค่ะอีกทั้งยังสามารถส่งเสริมให้ประชาชนนำเพ็กไปใช้ในการเพาะถั่วงอกได้ เนื่องจากเป็นการส่งเสริมการใช้ประโยชน์บนฐานของทรัพยากรชีวภาพ ที่สอดคล้องกับเศรษฐกิจชีวภาพ อันเป็นแนวทางการพัฒนาที่สอดรับกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ ดังนั้นการใช้เพ็กมาใช้ในการเพาะถั่วงอก จึงเป็นการส่งเสริมการนำวัสดุธรรมชาติมาใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนนั่นเอง
อย่าลืมกดติดตาม
กดถูกใจ
กด subscribe ให้ใครดีล่ะ ให้กับสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราช
สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราช